นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ระบบพวงมาลัยไฟฟ้า EPS ต่างจากพวงมาลัย Power ทั่วไปอย่างไร พวงมาลัย Power แบบ Electromechanic EPS ต่างจากพวงมาลัย Power ทั่วไปก็คือ ในพวงมาลัยจะมีระบบช่วยผ่อนแรงในการบังคับเลี้ยว EPS จะช่วยผ่อนแรงคนขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแทนที่จะเป็นมอเตอร์ไฮดรอลิกทำหน้าที่ผ่อนแรงตอนขี่ด้วยความเร็วต่ำ และมีความรู้สึกว่าหนักขึ้น เมื่อความเร็วรถเพิ่ม พวงมาลัยแปรผันตามความเร็วของรถนั่นเอง ส่วนประกอบของระบบบังคับเลี้ยวนี้ ชิ้นส่วนหลักก็คล้ายกับระบบบังคับเลี้ยวทั่วๆไป เพียงแต่ว่าชุดสร้างแรงดันไฮดรอลิก หรือปั๊มน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นตัวปั๊มแรงดัน ท่อแรงดัน สายพาน และน้ำมันไฮดรอลิกไม่มี ทำให้ตัดภาระในเรื่องกลไกต่างๆ การกินกำลังของเครื่องยนต์ก็ไม่มี ทางปฏิบัติจะมีมอเตอร์เป็นตัวทำหน้าที่โดยใช้กำลังไฟฟ้า พร้อมทั้งเซ็นเซอร์ของการตรวจจับการเลี้ยว เพื่อให้ตอนทำการเลี้ยวนั้นได้สมบูรณ์และเที่ยงตรงที่สุด สิ่งที่ได้มาจากระบบพวงมาลัยไฟฟ้าก็คือ การดูแลรักษาที่ต่ำ ไม่จำเป็นต้องทำนุบำรุงตามระยะทาง แต่เดิมเมื่อก่อนถึงระยะต้องเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิก สายพานและอื่นๆถูกตัดไป แต่ชิ้นส่วนหลักก็ยังมีอยู่ เช่น ลูกหมากคันชัก คันส่ง ยางกันฝุ่น นอกจากนั้น ถ้าหากมีการขัดข้องขึ้นในระบบ จะมีการบอกเตือนให้คนขี่ทราบว่ามีการขัดข้องอย่างไร มอเตอร์ Actuator ทำงานเมื่อมีการหมุนพวงมาลัยเท่านั้น ซึ่งหมายความว่ามอเตอร์ Actuator จะไม่ใช้ไฟฟ้าในระหว่างที่ขับทางตรง พวงมาลัย Power แบบ Electromechanic มีข้อดีดังนี้ ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ถึง 0.2 ลิตร ต่อ 100 กิโลเมตร และช่วยลดปริมาณไอเสีย CO2 ระบบช่วยผ่อนแรงในการบังคับเลี้ยว แบบปรับตามความเร็วในการขับขี่ Servotronic มีใช้ในรถ Mitsubishi Attrage เป็นพวงมาลัยแบบผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า ไม่ใช่ Power Attrage เราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า แต่ก็ต้องดูแลรักษาเช่นกันครับ เพื่อยืดอายุของมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ไม่ควรหมุนพวงมาลัยขณะจอดรถอยู่กับที่ ระบบบังคับเลี้ยวแบบนี้จะมีการทำงานด้วยพลังงานไฟฟ้าครับ หมายถึงเวลาที่เราดับเครื่องยนต์ ปิดสวิตช์กุญแจ ระบบบังคับเลี้ยวก็จะไม่ทำงาน คือพวงมาลัยจะหมุนยาก แต่เมื่อใดที่เราบิดกุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์ ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าจะทำงาน คือพวงมาลัยจะหมุนง่ายขึ้นครับ ลองดูได้นะครับ ระบบบังคับเลี้ยวแบบนี้ มีการทำงานที่แม่นยำ เบาแรงเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วต่ำ และมีความรู้สึกว่าหนักขึ้น เมื่อความเร็วรถยนต์เพิ่มขึ้น สิ่งที่ได้จากระบบบังคับเลี้ยวแบบนี้ คือการบำรุงรักษาที่ต่ำ ไม่จำเป็นต้องรักษาบำรุงตามระยะทาง คือมีการเปลี่ยนแปลงตามระยะทาง เช่น น้ำมันไฮดรอลิก สายพาน และอื่นๆถูกตัดไป แต่ชิ้นส่วนหลักก็ยังคงอยู่ เช่น ลูกหมากคันชักคันส่ง ยางกันฝุ่น นอกจากนั้น หากมีการขัดข้องภายในระบบ จะมีการแจ้งเตือนให้ผู้ขับขี่ทราบว่ามีการขัดข้องเกิดขึ้น แต่การที่จะมีการขัดข้องเกิดขึ้นนั้น ถือว่ายากมาก ซึ่งจะช่วยให้เจ้าของรถประหยัดได้เป็นอย่างมาก สิ่งที่ได้ตามมาอีกก็คือ ลดปริมาณของเสียที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อม ลดภาวะโลกร้อนอีกหลาย ๆ ด้าน